5 4 3 2ครับ อุ้ยใครอ่ะ
พลอย
พลอยเหรอพลอย
พลอย
พลอยพลอยพลอย
SL
ไม่มันเห็นภาพตัวเองไงพอเอลนั่ง
รายการใหม่นะครับพบกับรายการเวทีเทรดทอง โอเคครับโดยเทปนี้นะครับรายการนี้นะครับผมจะเปิดภาพปริศนาคำใบ้นะครับผมเปิดปั๊บให้ดูแล้วผมให้สัญญาณนะครับให้ทุกคนจับติ่งหูตัวเองไว้นะครับผมบอก1 2 3ค่อยยกมือค่อยตอบโดยผมจะบอกว่าภาพนี้เนี่ยเป็นคำใบ้กี่พยางค์นะฮะงั้นขอปริศนาคำใบ้คำที่หนึ่งเปิดภาพเลยครับ ภาพนี้นะครับ
สองพยางค์ครับ
สองพยางค์ครับสองพยางค์นะครับทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ1 2 3อุ้ยใครยกมือคนแรกครับ
Payback ไหม
Payback ขอกล้อง payback 3 3 2คนแรกครับ2คนแรก สองพยางค์ครับตอบว่าอะไรครับ
ล้างหมอนครับ
หลังพอเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เอ้ยลืมบอกเกมนี้นะครับใครได้ที่หนึ่งนะครับเรามีสปอนเซอร์จากอาจารย์พี 10,000 บาท โอเคตอนนี้ฟ้องได้หนึ่งแต้มแล้วนะครับ
ครับ
ภาพคำใบ้คำที่สอง มาเลยครับ ภาพคำใบ้นี้นะครับ
อะไรวะ
สองพยางค์นะครับ1 2 3อุ้ย
ทำไมคิดไม่ออกอ่ะ
เหมือนอาร์มปะอาร์มโค้ชอาร์มครับโค้ชอาร์ม
สายซิ่งครับ
โค้ชอาร์ม
เกือบแต่ไม่ใช่ เกือบแต่ไม่ใช่
รู้แล้ว
เดี๋ยวผมไม่ให้ก่อน
รู้แล้วผมรู้แล้ว
ผมให้ มีคนรู้แล้ว
มีคนรู้แล้ว
ไม่ได้
ขอทุกคนเอามือลงอีกทีนะครับ โค้ชอาร์มหมดสิทธิ์ไปแล้วนะ1 2 3เฮ้ยโค้ชปั๊บโค้ชปั๊บโค้ชปั๊บได้ครับ คำว่าอะไรครับ
ไม่มีคำว่าซิ่ง
รู้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเลย
อะไร
ไม่ต้องบอกมีไม่มีไม่ต้องบอกเลย ยังไม่รู้เลยว่า
เดี๋ยวต่อเลยต่อเลย
ขออีกที1 2 3ฟ้องครับ
สปีดไลน์ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะกูยังไม่รู้
ไอ้นั่นน่ะโอ้โหแม่งใช้คำ
1 2 3พี่กันครับพี่กัน
เป็นไลน์
โอ้โห
ไม่ดูหมดเลย กูยังไม่ตอบ
พลอยพลอยพลอยด้วย
เหลืออีกสองคน
พลอยด้วย
โอเคเหลืออีกสองคนยอมแพ้ปะ
ไม่ยอม
ไม่ยอมอ่ะ
ใช่
1 2 3อ่ะพลอยครับ
อะไรเนี่ย
ทีพี ไม่ใช่ อ่ะโค้ชเจโค้ชเจ
พอดฟ้า
ไม่ใช่
โอเคงั้นผมจะไปให้
เฉลย
คนท้ายยัง
เอาเหลือใครเอาโค้ชกิ๊กโค้ชกิ๊ก
เส้นชัย
ก็ไม่ใช่
ไก่เลยสั่ง
ไป
ไป
ผมใบ้ อันนี้อาชีพอะไรเขาทำอาชีพอะไรอยู่ แล้วโอเคมันมีคำว่าซิ่งใช่ไหมอีกคำหนึ่งคำว่าซิ่งมันคืออะไร
1 2 3อ่ะโค้ชเจครับโค้ชเจ
นำเพจ
ไม่ใช่
แม่มันคืออะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
โอเคเฉลยนะครับคำว่า ข่าวแรง ข่าวแรง คำที่สามครับตอนนี้โค้ชฟ้องนำอันดับหนึ่งอยู่นะครับ
ต่อไปนะครับคำที่
ปริศนาคำที่สามครับ
โอ้โห อันนี้ง่าย
อะไรวะ
อะไรวะ อ๋อ
สองพยางค์ครับ ภาพนี้สองพยางค์ครับสองพยางค์ 5 4 3 2ครับ อุ้ยใครอ่ะ พลอยเหรอพลอย พลอยพลอยพลอย
SL
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ครับอุ้ย เหมือนพี่กันเลยอ่ะเหมือนพี่กันเลยอ่ะ พี่กันครับพี่กัน
ติดซอย
ไม่มันเห็นภาพตัวเองไงพอเอลนั่ง ไม่เห็นเอลแล้วนั่งเศร้า ไม่ได้ไปโฟกัสข้างหลังเลย
บอกให้ยกเร็วๆ
ตอนแรกกูไม่รู้ว่าติดดอยหรอกกูคิดว่าออิน
ตอนแรกติดดอยติดดอย
ไม่โดนเอลนั่งอย่างนี้เลย ไม่ออินก็เอสเอลนั่งอย่างนี้เลย
ตอนนี้คะแนนของพี่กันกับฟ้องเสมอกันอยู่นะครับ ปริศนาคำใบ้คำที่สี่มาเลยครับมาเลยครับ เฮ้ย
เร็วเร็ว
รู้เปล่า
ผมให้เวลาดูก่อน
ไม่ต้องใบ้ไม่ต้องใบ้ยกแล้ว
สามพยางค์สามพยางค์สามพยางค์ใครยกเร็วได้นะครับ1 2 3ครับอุ้ย ใครวะโค้ชอาร์มครับยกมือได้สามพยางค์โค้ชอาร์มคิดว่าอะไรครับ
กันนาดุลครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
มันบอกกูว่าอะไรไหมมันบอกว่าคนได้เงิน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันบอกกูว่าคนได้เงิน
ใครอะไรเข้าตัวเองหมด
มันบอกว่าคนได้เงิน กูยังคิดอยู่เลยกูยังคิดไม่ได้เลย มึงคิดดูไอ้ดาราคนแรกกูยังไม่รู้จักเลย
ตอนแรกจะเอาหน้าพี่การมาใส่แล้ว ตอนนี้นะครับ3คนนะครับโค้ชฟองโค้ชกันโค้ชอาร์มคะแนนเท่ากันนะครับ
เหลือ
เหลืออีก2ข้อ2ข้อปริศนาคำใบ้คำที่5มาเลยครับ
กี่พยางค์อ่ะ
คำนี้2พยางค์ครับ ให้เวลาคิดครับ2พยางค์ครับ อุ้ยทุกคนดูแบบคิดมากเลยดูพี่กันเนี่ย เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ2พยางค์นะครับ <coughs> จับหูครับ1 2 3ครับโค้ชเจครับ
รับไป
อะไรนะ
รับไป
รับไปผิดครับผิดครับ
แต่มีคำว่ารับ
แต่มีคำว่ารับครับ
มีคำว่ารับ
มีคำว่ารับหลุดมาครับ
ได้มีคำว่ารับ
มีคำว่ารับหลุดมาครับ
เป็นพยางค์ที่สอง
คำว่ารับเป็นพยางค์ที่สองครับ1 2เฮ้ยโค้ชเจหมดสิทธิ์แล้วนะครับโค้ชเจหมดสิทธิ์แล้วโค้ชเจหมดสิทธิ์แล้ว เฮ้ย โอเคครับ
คุณก็ไปกระซิบคนอื่นดิ
บอกเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
1 2 3ครับโค้ชกิ๊กครับโค้ชกิ๊ก
อะไรวะ
เอา
แนวรับ
แนวรับถูกต้องครับ ตอนนี้ครับคะแนนเสมอกัน4ท่านแล้วนะครับข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายครับ ปริศนาคำใบ้คำที่6ครับผม
พี่
โอเค
ต้องไป
สองพยางค์
สองพยางค์ครับสองพยางค์สองพยางค์ครับ
ไม่ได้แล้ว
ดูนะครับจะกลายเป็นเงินก้อนนี้หารกันหรือว่า 10,000 บาทจากอาจารย์พีจะอยู่ที่ใครครับ1 2 3ครับ
ต้องรี
พลอยโค้ชพลอยครับ
สิแต้ว
พี่เจ้า
ผิด
ถูกหนึ่งคำครับ
มีคำว่า
รู้แล้ว
มีคำว่าซิกหลุดมาครับ
สิแต้วอ่ะ
มีคำว่าซิกหลุดมาครับ1 2 3ครับ ดู playback ดิ playback
โอเคขอดู playback ครับรอบนี้ง่าย
รอบนี้ง่ายครับ3ครับ3ครับโค้ชฟองได้ตอบคำถามนี้ครับ
แม่หมื่นเป็นคนเดียวเลยนะ
เฮ้ย ตอบเลยครับตอบเลยครับ
ห้องซิก
ห้องซิกคำตอบที่ถูกต้องครับ 10,000 บาทจากอาจารย์พีครับ ให้โค้ชฝน